กราบสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ป้าควรก็สิมาเล่าประวัติของป้าล้วนเนาะค่ะเนาะ เพื่อไว้เป็นความทรงจำดีๆ ตอนนี้ป้าล้วนเพิ่นใส่บาตรวันเกิดเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่บาตรวันเกิดก่อนเพิ่นสิตรวจพ้อโรคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นใส่บาตร เพิ่นก็มีอาการเจ็บออดๆแอดๆในท้อง เพิ่นก็เป็นพะว้าพะวงสงสัยว่ามันสิเป็นหยังกันแน่เนาะค่ะพี่น้อง
ตามว่าเด้อหลวงพี่ ประกอบไปเลย
ลาวยังอยากม่วนอยู่ ลาวว่า ลาวอยากม่วน ลาวอยากไปฟ้อนถวายอีปู่ ปู่ตา
เล็บตลกเลย
ตอนนี้อาการป้าก็ทรุดลงหนักเนาะพี่น้อง อันนี้ก็นำร่างมาจากโรงพยาบาล เพิ่นไปเสียชีวิตอยู่โรงพยาบาลเนาะจ้ะพี่น้อง
พูดขึ้นมานี่
นำร่างกลับมา
เอาสีมันออก มันเปียก
เว้าก็สิฮ้องไห้พี่น้อง สงสาร เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ในคนคนเดียวเนาะค่ะพี่น้อง ซ่อยเหลือพี่น้องสู่ผู้สู่คน น้องมาจากกรุงเทพฯก็มากินอยู่กับพี่ ขนาดพี่บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา บ่มีไร่มีนา น้องมาก็เฮ็ดเลี้ยงน้องซุอย่าง ให้ความอบอุ่นกับพี่กับน้องทุกคนเนาะค่ะพี่น้อง น้องชายสองคน กลับมาแต่กรุงเทพฯยามใดก็มาอยู่นำพี่ มากินนำพี่ พี่ก็เฮ็ดให้น้องทุกอย่าง ขนาดพี่บ่มี พี่ยังให้ทุกอย่างกับน้อง ป้าใช้เสียงบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง ป้าก็เลยพากย์เอา เพราะว่ามันเป็นเสียงลิขสิทธิ์เพิ่น คือสิแม่นดนตรีอันนี้ล่ะ เป็นเสียงลิขสิทธิ์ ป้าควรก็สิได้เก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆ สำหรับพี่คนนี้เนาะค่ะพี่น้อง บอกบ่ได้น้ำตาสิไหลพี่น้อง ดีแฮง พี่สาวคนนี้เนาะค่ะเนาะ ให้ทุกอย่างกับน้องๆ พ่อแม่ก็เสียหมด เฮามีกันแค่นี้พี่น้อง ห้าคน ก็เพิ่นเป็นพี่คนแรก ป้าควรเป็นพี่คนที่สอง แล้วก็ผู้หญิงอีกคนหนึ่งน้องสาว แล้วก็น้องชายอีกสองคน ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมเด้อค่ะพี่น้อง ป้าควรก็สิเก็บภาพดีๆ เป็นความทรงจำไว้ตลอดไปเนาะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เป็นมื้อสุดท้ายของพี่ ป้าควรบ่ได้มานำเพิ่นดอกพี่น้อง มาบ่ไหว สุขภาพร่างกายป้าควรก็บ่ค่อยดี ก็เลยให้หลานถ่ายคลิปไปให้ เพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆ กับพี่สาวคนเก่ง เป็นสองยายสายฮาเนาะค่ะพี่น้อง ที่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เอฟซี ทุกคนก็ได้ติดตามผลงานของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ก็ได้ดีระดับหนึ่ง ทะลุล้านวิวก็สองยายสายฮานี่ล่ะเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเอฟซีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกคนทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าควรกับป้าล้วน เพิ่นก็ได้จากเฮาไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ป้าก็สิเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆ แบบนี้ตลอดไปเนาะค่ะพี่น้อง คิดฮอดยามใดก็สิได้มาเบิ่งคลิป เป็นพี่สาวคนใหญ่ แล้วก็พ่อแม่เสียหมดเนาะค่ะเนาะ ก็อยู่กันห้าพี่น้อง ห้าพี่น้องอยู่นำกัน พี่คนนี้เพิ่นด้อยกว่าหมู่ ฐานะเพิ่นบ่คือหมู่ ประวัติของเพิ่นก็คือ เพิ่นไปแต่งงาน มีครอบครัวอยู่สระบุรี ผัวเพิ่นเสียถืกรถชน เพิ่นก็พาลูกน้อยมา มาอยู่บ้านนำพ่อ ตอนนี้ก็เลยมาเก็บดูก 1 ทุ่ม 1 ทุ่มเพื่อไปตักบาตรตอนเช้าเนาะค่ะพี่น้อง ป้าควรก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้เบิ่ง ได้มาเล่าประวัติของเพิ่น
เหลือเสียมดวงเดียว
ของป้าล้วน เพื่อนๆ ก็ฮู้จักกันดีเนาะค่ะพี่น้อง ฮู้จักกันดีก็เพราะว่าได้เล่นคลิปเล่นหยังในกัน เล่นคลิปกับน้อง ม่วน ลาวว่าลาวม่วน ลาวมีความสุขทุกครั้งที่ลาวได้เล่นคลิป ตอนนี้ก็มาเอากระดูกเข้าอัฐิเนาะค่ะพี่น้อง เอามากระดูกเข้าธาตุ นำมาภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้รับชมกันเนาะ เอามาไว้กับพ่อกับแม่เพิ่นนี่ล่ะ อยู่วัด พี่น้องก็ช่วยกัน มาเฮ็ดให้เราครั้งสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้อง นำอัฐิเข้ามาไหว้พระ มารับชมเป็นกำลังใจให้ป้าควรเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็หลานสาว ลูกสาวป้าควรกับลูกสาว ลูกน้องสาว รวมญาติไว้เพื่อเป็นความทรงจำเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็หลานกับลูกกับน้องชาย นี่น้องชายคนติด นี่นั่งข้างๆ คนเสื้อลายทางกลางนี่ก็คือน้องสาวติดป้าควร พวกนี้ก็มีแต่เป็นลูกๆ หลานๆ อันนี้ลูกสะใภ้เพิ่น คนที่ทำคลิปกับป้าควรกับหลานกับลูกชายเพิ่น ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อ นี่ลาวก็ป่วยแล้ว ได้หลายเดือนแล้ว ลาวก็ถ่ายรูปกับป้าควร สิเก็บเป็นความทรงจำดีๆ ไว้ตลอดไปเนาะค่ะเนาะ รักมากมาย ป้าล้วนสายฮา กำลังใจของเอฟซีที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เฮ็ดได้ทุกอย่าง พาเฮ็ดหยังก็เฮ็ด พี่น้อง พาแสดงแบบใดแบบใด ลาวก็เฮ็ดนำหมด ลาวม่วน ลาวบอกว่าลาวม่วน แมงพากนี่ล่ะมาเฮ็ดให้กูเป็นแบบนี้ ลาวว่า ลาวก็เว้าเนาะ อันนี้คือเอาเงินก้อนแรกไปให้ลาวเนาะค่ะเนาะ แบ่งลาวใช้ มึงเอามาให้กูหยังหลายแท้ ลาวว่า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คน หลานหัวแก้วหัวแหวนเรา ขอบคุณมากมาย จะเก็บความทรงจำดีๆ ไว้ตลอดไป ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ